สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ ในคลิปนี้ก็แนะนำเป็นม่านบังคอมแอร์นะครับนี่นะครับ นี่มันจะมีสายรัดให้นี่ครับ แน่น นะครับไม่หลุดนะครับ สายรัดเนี่ยมันก็จะคล้องเนี่ยครับ ร้อยรัด ขึ้นไปข้างบนนะครับ ก็ช่วยให้คอมแอร์เนี่ยทำงานเบาขึ้นนะเพราะว่าแดดเนี่ย แดดจะส่องมานะครับ ของผมเนี่ยแดดจะร้อนมากับหลังบ้าน เนี่ยร้อนมากเลยนะครับ แล้วก็ชิ่งเข้าไปในคอมแอร์ นะครับ มันก็ทำงานหนักนะครับ หรือว่าแดดจะวิ่งเข้ามาตรงๆ ตรงนี้ครับ เห็นไหมเราดูองศาครับ มันจะบัง แดดได้เห็นไหมครับนี่บังแดดได้ โอเคนะครับ สนใจเนี่ยสั่งซื้อได้ครับที่ใต้ล่างคลิปนะครับ ราคาไม่แพงแล้วก็ ถือว่ามีประโยชน์ คุ้มค่า ลมแรงก็ไม่หลุดนะครับ เพราะว่าแน่นมาก ครับ สามารถสั่งซื้อได้ครับใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ